โอเคท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Mahjong Legend อยู่ในค่ายของ Amb มาจองทุน 2,000 มาวันนี้ 2,000 ขอเริ่มเลยแล้วกัน แบบสุดๆหมุนรอบนอกก่อนนะ ดูลายดูลายดูเชิงไปก่อน ถ้ามันไปได้เดี๋ยวไปให้ไม่ต้องห่วง แอดไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว โอเค มาเพื่อน โอเค เงียบกริบอย่างเงียบขอร้อง ดอกสุดท้ายเพื่อน มา ซื้อเลยละกัน ขอสุ่มแล้วกัน เผื่อมันใจอ่ะ หมุนรอบเดียวคือจบ เยี่ยม หมุน5รอบนี่นะ แล้วมันจะแจกยังง่ายๆได้ยังไงเนี่ย รอบหมุนมันน้อยอ่ะท่านผู้ชม มันน้อยจริงๆอ่ะ มันน้อยจนมันไม่รู้ว่ารายจ่ายมันจะเป็นยังไงนะ ใช่ไหม ดูดิขนาดไหลอะ มันไหลอย่างเบาอะ ดอกสุดท้ายเพื่อน โอเค เต็มเต็ม เจ็บจี๊ด มาซ้ำไปเลย เบ็ด7ต่อรอบนี้ เอาให้สุดรอบนี้ขอสุ่มอีกรอบหนึ่ง ใจใจหน่อยดิวะ มาจองค่าซ้ำกับเองโคตรเยอะเลยนะ โอ้โห 5รอบหมุนคูณ3ค่าตัดไปเลยละกัน โอ้โห รู้เลยว่าค่าหมดเนี่ย อย่างนี้ เงียบ แล้วก็เงียบ แล้วก็เงียบ ดอกสุดท้ายก็เงียบ โอ้โห เธอ มันเจ็บจี๊ด โอ้โห เบ็ด7ค่า มา เอาให้สุดละ อุ้ย 5ตัวเกือบได้ แต่รอบนี้ขอหมุน8รอบหมุนคูณเริ่มคูณ3เลยไม่อยากสุ่มละ ยิ่งสุ่มยิ่งปื๊ดอ่ะ อุ๊ย วายคู่อ่ะท่านผู้ชม ดอกนี้100ไป แต่เบ็ด7นะ ดอกแค่นี้มันยังน้อยไป มา 4รอบหมุน อุ๊ย วาย วายก็ต้องได้ใช้ ได้กลับมาอีก200 โอ้โห ขีด2ไม่ลงช่องแรกได้ยังไงเนี่ย โอเค ไหลไหม ไม่มีลายที่จะไหลเลยเหรอ มาเพื่อน โอ้โห เต็มคาราเบล แต่ลายจ่าย ลายคูณมันยังไม่เริ่ม มันเริ่มที่คูณ3อยู่อะ โอ้โห ดอกสุดท้าย ได้มา600เองเหรอ กำไรยังไม่ค่อยมีนะ โอเค มันบั๊กละ มา ขออีกรอบมุน เฮ้ย แล้วลายมัน2รอบอยู่ไหนวะ รอบนี้ขอไม่หา ขอหมุนแบบปกติเลย เฮ้ย เล่นรายการจ่ายคือมัน ทำไมมันไม่มีวะนั่นอะ เออ มันบั๊กยังไงวะ 2,000 ค่า หายวับไปกับตาเลยเองรู้ปะ จริงๆเนี่ย มันมาแบบนี้นะ ค่าเจ็บอะ อุ๊ย ดอกนี้ได้วายคู่ ดอกนี้อีก300 แล้วก็ โอ้โห นกของข้าไม่กินได้ยังไง ถ้ามาเมื่อกี้อะ ข้าบอกไว้เลยว่ากินเต็มอะ โอ้โห เจ็บจี๊ดเลยเธอ ให้แค่นี้จริงดิ เหลือจะเชื่อเอง เออ อ่ะ เราไปเปลี่ยนเกมกันต่อดีกว่า อย่างน้อยเหลือ900อ่ะ โอเค จบกันไป